สารพันปันช่างสวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็มีแบบบ้านมาฝากกันครับ ซึ่งจะเป็นแบบบ้านชั้นเดียว บวกห้องใต้หลังคานะครับ จะเป็นแบบบ้านหลังเล็กไม่ใหญ่มาก ในตัวของโครงสร้างจะเป็นแบบคอนกรีตเสริมเหล็ก หลังคาจะเป็นแบบทรงจั่วธรรมดานะครับ ความลาดเอียงอยู่ที่ 45 องศา ซึ่งจะชันนิดหนึ่งนะครับ เพราะต้องเผื่อพื้นที่ของห้องใต้หลังคาด้วย ขนาดโดยรวมของตัวบ้านนะครับ จะอยู่ที่ 8 เมตรคูณ 7.50 เมตร ไม่ใหญ่มากนะครับ เหมาะกับการสร้างในพื้นที่ขนาดเล็ก และผู้อยู่อาศัยที่มีจำนวนสมาชิกไม่มากนะครับ ทีนี้เรามาดูรายละเอียดของตัวบ้านนะครับ มาที่ห้องนอนครับ ขนาดจะอยู่ที่ 4 เมตรคูณ3เมตร50นะครับ ความสูงของพื้นห้องจะอยู่ที่ 30 เซนครับ ในส่วนของหน้าต่างที่เห็นจะเป็นหน้าต่างแบบบานยก 2 ช่อง ส่วนอีกด้านจะเป็นหน้าต่างช่องแสงบานกระดกครับ ตำแหน่งของเตียงนอนสามารถปรับเปลี่ยนได้นะครับ ถัดจากห้องนอนก็จะเป็นพื้นที่ซักล้างนะครับ ก็จะเป็นพื้นที่ห้องสำหรับวางเครื่องซักผ้า ความสูงของพื้นจะอยู่ที่ 25 เซน จะต่ำกว่าห้องนอน 5 เซนนะครับ ขนาดของห้องจะอยู่ที่2เมตร60คูณ2เมตร40ครับ ประตูเปิดออกจะเป็นแบบบานเปิดเดี่ยวนะครับ จากพื้นที่ซักล้างนะครับ ถัดมาก็จะเป็นห้องน้ำซึ่งระดับความสูงของพื้นอยู่ที่ 20 เซน จะต่ำกว่าพื้นที่ซักล้าง 5 เซนนะครับ ในส่วนขนาดของห้อง ความกว้างจะอยู่ที่1เมตร40 เซน ความยาวจะอยู่ที่2เมตร40 เซนครับ มาพื้นที่ห้องโถงนะครับ ความสูงของห้องจะอยู่ที่ 30 เซน จะสูงเท่ากับห้องนอนนะครับ ขนาดความกว้างจะอยู่ที่ 4 เมตร ความยาวรวมอยู่ที่ 5 เมตรนะครับ ในส่วนนี้จะเป็นพื้นที่ที่ใหญ่ที่สุดในตัวบ้านครับ ซึ่งสามารถรวมพื้นที่รับแขกกับพื้นที่ครัวเข้าด้วยกันอย่างลงตัวครับ และยังพอมีพื้นที่สำหรับบันไดขึ้นห้องใต้หลังคาด้วยนะครับ จากพื้นที่ชั้นล่างนะครับ ทีนี้เราขึ้นมาชั้นบน ซึ่งจะเป็นพื้นที่ของห้องใต้หลังคานะครับ ในพื้นที่นี้จะแบ่งเป็น2ส่วน พื้นที่ส่วนแรกนะครับ เมื่อขึ้นบันไดมาก็จะเป็นพื้นที่ระเบียง ความสูงของพื้นห้องกำหนดไว้ที่3เมตร30 เซนนะครับ ส่วนขนาดของห้องจะอยู่ที่ 4 เมตรคูณ4เมตรครับ ถัดจากพื้นที่ระเบียงก็จะเป็นห้องนอนใต้หลังคาครับ ความสูงของห้องจะอยู่ที่3เมตร30 เซน ซึ่งจะเท่ากันกับพื้นที่ระเบียงนะครับ ในส่วนขนาดของห้องจะอยู่ที่ 4 เมตรคูณ3เมตร50ครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับสำหรับห้องใต้หลังคาแล้ว เพราะส่วนความเอียงของหลังคาอาจจะใช้งานพื้นที่ได้ไม่เต็มที่ครับ เป็นยังไงบ้างล่ะครับสำหรับแบบบ้านหลังนี้ อยากให้มีเพิ่มเติมอะไร หรืออยากเสนอข้อคิดเห็น ก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับ มาถึงท้ายคลิปแล้วนะครับ ในส่วนนี้ก็ต้องขอขอบคุณที่รับชมจนจบคลิปนะครับ และขอบคุณทุกๆท่านที่กด Subscribe เพื่อติดตามรับชมนะครับ ในส่วนของคลิปหน้าจะมีอะไรมาฝาก ก็อย่าลืมติดตามนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ